เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 สำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดนราธิวาส นำโดย นายพิญญารัตนวรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดนราธิวาส ประธานในโครงการ นำทีมคณะผู้บริหารโรงเรียนเอกชนในสังกัด สมาคมโรงเรียนเอกชนสอนสามัญจังหวัดนราธิวาส สมาคมโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามจังหวัดนราธิวาส ประธานชมรมตะดีกาจังหวัดนราธิวาส และประธานชมรมตะดีกาอำเภอ ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานด้านการศึกษา พร้อมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลการปฏิบัติงาน ระหว่างไทยและมาเลเซีย ณ Yayasan Islam Kelantan เมืองโกตาบารูรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย โดยมีนายสุกฤต บินฮุเซน รองผู้อำนวยการ เกอร์นาซีรัน และนายมาดาโอก บินอาวัง ตำแหน่งศึกษานิเทศและการฝึกอบรม ให้การต้อนรับและมีการบรรยายแลกเปลี่ยน เรียนรู้กระบวนการบริหารจัดการศึกษา
Kita ucapkan terima kasih kerana sudi datang latar belakang sejarah dan tugas.
การของทางโรงเรียนเอกชนสามัญด้วย Hari ini kurikulum การศึกษาก็เรียนของสามัญด้วย ที่จะมานำเสนอกับพวกเรา
จะเรียนมารอบปรากฏว่าสมมติถ้าเรียนคอรอบ3-4 ปีเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่าเด็กของเขาเนี่ยมีพื้น
จากนั้นพาคณะเดินทางถึงวิทยาลัย สุลต่านอิสมาอีลเพตราอินเตอร์เนชั่นแนลอิสลามิก คอลเลจ ยูนิเวอร์ซิตี้ วิทยาลัยในสังกัด Yayasan Islam Kelantan เพื่อเยี่ยมชมและรับฟังการบรรยาย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระบวนการบริหารจัดการศึกษา โดยได้รับการต้อนรับจากคณะเป็นอย่างดีความร่วมมือทางวิชาการ และพบปะนักศึกษาแลกเปลี่ยน
อังกฤษกับภาษาไทยอยู่ค่ะ หนูเรียนคณะไซ
อิสลาม อยู่ศรีสาครค่ะ
ฉันชื่อนางสาวนูรุนฮานิฟะห์ ไรอาดีเอามาจากอยู่บ้านตะกอ ค่ะบ้านตะกอเรียนครูปฐมวัยค่ะ
Memanjatkan kesyukuran kehadrat Ilahi kerana dengan limpah Aras urus tadbir pendidikan di Kias. Okey,
Semula dalam struktur yang lebih dinamik dengan penubuhan Kolej Islam Antarabangsa.
Islam Antarabangsa Sultan Ismail Petra atau dalam pembangunan masyarakat dan negara yang sejahtera.
นี้นะครับเราก็เลยพาผู้บริหารในส่วนของสชเองในระบบนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากและยิ่งมาเห็นความคุ้นเคยของลูกๆนะครับที่ว่าโอกาสหน้าในส่วนของพวกเราจะมีโอกาสต้อนรับ